สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสองแม่ลูกพากิน กิน
วันนี้มีเมนู
เคสใหม่
ตำตำทะเลค่ะตำทะเล
เคสใหม่ เคสใหม่
ตำซั่วทะเลเนาะใส่ขนมจีนน้อยหนึ่ง
เคสใหม่ เคสใหม่
เอาขนมเส้นให้เขาก่อน เขาบอกกินขนมเส้นแบบ แห้งอ่ะ
เคสใหม่
หุย
เคสใหม่ไหม
เอาเอาไว้ไหนของหนูอ่ะ
เอาไว้นี่นี่ก็ได้
อืม
ที่มานั่งตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะอยากรีวิว นี่มา
โอ้ย จะเมนเนาะ
จะเมนู
มามากินกันโลด
เราก็จะมาชิมกันดูนะ
เออมากินกันโลดนี่
อยากกินอันนี้ก่อน
มีมีกุ้งแล้วก็มี
หอยที่สุกแล้ว
หอย หอยแข็งแล้วก็
สุกไหมล่ะ
ปลาหมึกสุกแล้วแม่ต้มแล้ว
โอเค ก็กินได้นะ
อืม
มีซ่อมไหมอะ
นั่นไง
มีปลาหมึกด้วยใช่ไหมหนูไม่ได้หนูไม่ได้ยินตะกี้
อืม
เออหนูก็ว่าอยู่ว่าแม่สับอะไรนี้ไว้ตั้งเยอะในตู้เย็นวะ นี่อันนี้อันนี้ก็ทะเลเหมือนกันนะเนี่ย
หอยก็มี
ทะเลหมดเลย
ผักกาดแก้วกับ แรดิชแล้วก็ หน่อไม้ต้ม หาน้ำก่อน
ที่ทุกวันนี้ ไม่ค่อยมีสั่งนัดเยอะเพราะว่า นอนจึงหึง
ตั้งหน้าไปไหน
นอน กลับมานอนอย่างเดียวเลยไม่เห็นหน้าเลยอะ
อ่า กลางคืนไม่ได้นอน
นอนตีสี่ตีสามนู่น ตีสามตีสี่
ทำรถให้ลูกค้า
อดนอนเพื่อลูกค้าเพื่อลูกค้านะเนี่ย
อืมหอกระเบอร์
แต่ช่วงนี้ รถเหลือคันเดียวใช่ไหมแม่ เหลือคันเดียวแล้ว เนาะ
ออเดอร์บ่หลายแล้วเบาเบาบางลงได้ละ
เบาบางเลย พอส่งไป ก็จะเริ่มมีคน ซื้อมากขึ้นตอนแรกก็มาเลเซียที่ซื้อเยอะใช่ไหม
อืม
ประมาณกี่คันนะ
สามสิบกัน
สามสิบคัน สามสิบคัน
อืม
ไอตอนที่ทำช่องหนูอ่ะไอช่องคิวกาเด้อะไรนั่นน่ะ คือ
โอเค
พ่อก็สนับสนุนอยู่ก็ซื้อไม้ให้อยู่ไอ้เด้อไอที่ไม้ที่ใช้เนี่ยอันใหม่นะไม่ใช่อันเก่าอันเก่ามันไม่ค่อยดี
แล้วช่องคิวการ์เด้ไปไหนแล้ววะ
ไอดีไปแล้ว
อืม
พ่อสมัครไอ้นั่นให้ใหม่ พ่อสมัคร Google ให้ใหม่ก็เลย ไม่มีช่องนี้ชัวร์ได้แล้วก็จะเปิดช่องใหม่
กินขนมเส้น
ที่ไม่มี Google ก็เพราะเครื่องนี้
และดีดหัวเป็นไง
เออแต่มาไม่ได้สั่งผักอบกรอบอยู่แล้ว ใช่ไหม
กินจะหมดแล้ว
อืมแต่มันก็ไม่ได้หมดหรอก แต่ที่มันจะหมดอ่ะไม่ใช่พวกอะไรอย่างอื่นนะ ที่มันจะหมดก็คือกล้วย เพราะหนูกินกล้วยคือมันอร่อยมาก
อืม
กล้วยมันคือมันแซ่บแหมมันมันแซ่บอ่ะ วันนี้ก็มาสไตล์แบบสไตล์แบบทะเลทะเลนิดหน่อย เบิ้งเด้อมีซอมบ่
ก็โมมี
โอ้
เอาปากกัด
ไม่เอาเอาเล็บ เอานิ้วนี่แหละ เฮ้ยเออเราเคยซื้อไม้แบบนั้นด้วยเนาะแม่เนาะไม้ไอ้นั่นอะที่มันฟูฟูฟูอะ นั่นแหละที่เขาใช้กับกล้องอะไรกันนะแต่อันนั้นมันเหมาะกับกล้องเลยแม่มันมันมันไม่ได้ค่อยเหมาะกับอันนี้เท่าไหร่โทรศัพท์
อืม
แซ่บเบ้อ
ใส่ถุงนี้
แต่ตอนนั้นแล้วมันไม่สวยอ่ะ เอ้ย อืม
อืม
อืม นั่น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 
มาต้ม
เอาหน้าแบบฟิงฟิงไปเลย แบบ
<laughs>
มันต้องมีสักวันที่เราจะไปถึงหลักแสนให้ได้ นะ
มีไหม
แล้วถ้ามันแต่ถ้าบังบังเอิญจริงๆแบบ
แบบไง
เอิมคือวันนั้นสมมติมัน อีกประมาณอีกสี่ห้าปีหน้าใช่ไหมสมมติมันก็จะขึ้นหลักแสนแล้วใช่ไหม แล้วมันตรงกับเดือนกรกฎาแล้วก็ตรงกับวันที่สิบเอ็ดพอดีวันเกิดหนูอะ แล้วตอนขึ้นแสนพอดี เราก็จะได้รับโล่อีกไม่รู้
เนาะ
น่าจะเป็นเดือนเลยนะทุกคนเพราะว่าเราเคยเห็นช่องอื่นเขาได้รับโล่ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
สองสามเดือนหรือไม่บางคนก็ได้เร็วหน่อยประมาณสองสามวันแล้วก็สองสามอาทิตย์อะไรประมาณนั้น ถ้าบางคนแบบ นานมากๆก็อาจจะ ขึ้นหลักสองแสนไปแล้ว ปลาหมึกไม่ค่อยมีใครกินเลย ขอเสิร์ฟสักหน่อยละกัน
ไม่หนูไม่กินเนาะ
ก็อยากให้แม่กินก่อน จะได้รู้ว่ามันจะได้ไม่มียาพิษ
อืม
เยอะเกมเยอะ
อันนี้โบเผ็ดหรอกตามโบเผ็ด
มันเกลือตะกี้เผ็ด
มันใส่ลอยเดี๋ยวนึง อ่ะ
ไหนตรงไหนเนี่ยเต็มเลย เส้นมันเผ็ดอ่ะเส้นมันดูดน้ำไง
อืม
ก็เลยไม่ค่อยชอบ
หนูก็เอาเส้นที่แม่แยกให้
อยู่ตรงนี้
ทำไมมันต้องวงหน้าเราด้วย อ่ะ
เออ
<laughs> อ่ะตัว
อืมตอนนี้เราไม่ได้ถ่ายอ่ะ
อืม
เนี่ยมัน ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง มันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่หน้าในจออ่ะ นั่นแหละ
นมเส้น
สบายเลยอ่ะได้นอน ได้นั่งโซฟาใหม่ ไม่ใช่โซฟาใหม่หรอก ไปเอา ไปซื้ออะไรนะ
ผ้าคลุม
ใช่ผ้าคลุมมา เพราะความเป็นจริงอ่ะตามที่ป๊าป๊าบอกว่า ต้องเอาต้องซื้อมาสองอันเพราะว่าอีกอันหนึ่งเราก็สมมติมันเลอะใช่ไหม แล้วก็ไปซัก เอ้ย ไปซัก แล้วเราก็ แล้วก็ดูดนิ้ว
อืม เราก็แซ่บหลาย เราก็เลย
แซ่บหลายเลยเด้อมีแต่
เราก็เลยดูดนิ้ว
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ปักกินดูดอก ปลาร้าเน้นๆ แม่เป็นคนที่ชอบกินปลาร้าแล้วก็ทำมะม่วง ยำมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ปลาร้าบางครั้งก็ต้องบอก
ก็คือเป็นคนที่ ไม่ชอบกินปลาร้า
จะโตไปน่าจะชอบอยู่มั้ง <laughs> แต่แม่บอกว่า ปลาร้ามันเค็ม ใช่เหรอ
ปลาร้ามันต้องเค็มอยู่แล้วเนาะ
ทำไม
มาบอก
มันทำมาจากปลาเหรอ
บ่แม่นว่า พ่อแม่บ่พากินปลาร้าเด้อ พากินอยู่แต่บ่กินเอง
ก็กินอยู่ก็ไม่ใช่เด็กอินเตอร์อะไรขนาดนั้น
เนาะ
ก็เด็กบ้านนอกบ้าง
เด็กบ้านนอกก็ต้องกินปลาร้า
จะตินจะอินเตอร์เพราะตอนเล่นเกมเท่านั้น
เหรอ
จะแต่งตัวดี ดีแบบ ดีแบบ ดีแบบไม่ค่อยมีชุด
อืม
อืม ตอนตอนอายุ สี่ห้าเอ้ยสี่แปด เฮ้ย สี่ห้าปีมันจะมี ตอนหนูสี่ห้าปีมันจะมีร้านเกมอยู่ สิบเอ็ดแล้ว งั้นเราก็ขอการแก้นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อ
กินบ่หมดเด้อมื้อนี้อะ
จะกินต่อ อย่าลืมกระดิ่งด้วยเพราะว่าตอนที่เรา ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนและไม่ใช่อย่างเดียวถ้ามันไม่แจ้งเตือนก็ เลิกติดตามก่อนแล้วก็
ก็กดอะไร
ติดตามใหม่
อือหือ
แล้วก็กดกระดิ่งใหม่มันก็จะแจ้งเตือน
ใช่แล้ว แล้วคลิปนี้ก็แค่นี้ สวัสดีค่ะ
ครับ
บายบายทุกคน กดติดตามด้วยนะ
พ่อไม่อยู่